สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ของเล่นมาให้ดูนะผมเป็นงานก็อดซิลล่างานจีนนะผมเนาะ เวลานี้เวลาก็ประมาณ ตีสามสามสิบแปด นาทีแล้วผมตีสามนะผม38นาทีผมเพิ่งกลับมาจากวิ่งไม่ถึง1ชั่วโมงนะผมไม่ถึง1ชั่วโมงเนาะ ก็จะกลับมาวิ่งก็ประมาณ เกือบจะตีสามอะเนาะเกือบจะตีสามอะนะ อันนี้ผมได้มาราคา300รวมส่งนะผมเน้นย้ำนะผม300รวมส่งเท่านั้นนะผมเนาะ คือมันผมจะเอาหลายรอบไปละก็อดซิลล่าตัวเนี้ยคือจะเอาหลายรอบไปละกับแต่ว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ800กว่าๆ860กว่าๆนะผมเนาะในสั่งใน Shopee ผมจะสั่งอยู่หลายรอบไปละแต่ผมลังเลมันเงินคือ ผมอยาก มันก็ยังอยากจะลังเลของเล่นอย่างอื่นนะผมเนาะ แต่พอผมไปเห็นราคาตัวนี้ผมเลยจัดมาเลยผมรีบรับเลยทันทีนะผมเนาะ300รวมส่ง หาที่ไหนได้วะ300รวมส่งครับผม300รวมส่งนะผมก็เสียค่าส่ง50ก็ตีประมาณ250นะผมเนาะ250นะ คือผมจ่ายแล้วผมรอรับหน้าบ้านเลย300นะผมเนาะ คุ้มเงินนะคุ้มเงินผมอะโอเคครับผม ก็ของที่ได้มาไม่มีกล่องนะผมได้มาอย่างนี้เลยเป็นงานจีนนะผมเนาะ ไม่ใช่งานแท้นะผมนะ นี่ มีแค่นี้ของมีแค่นี้ผมเนาะ นะของมีแค่นี้แล้วก็ของปกติมันน่าจะมีแค่นี้บ้างงานจีนนะผมมีกล่องน่าจะขาดกล่องอย่างเดียวนะผมเนาะ น่าจะขาดกล่องอย่างเดียวนะผมเนี่ย แถมปากมาให้นะผมเป็นทุ่นไฟนะผมติด กับปากนะนี่ โอเคครับ ของก็มีประมาณนี้นะผมเนี่ย วันนี้ผมเอาที่นอนมานั่นนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวสีดำไอ้ พื้นหลังที่ผมนั่นมันเป็นสีดำใช่ไหมผมกลัวว่ามันกล้องมันจะไม่โฟกัสนะผม ขนาดนี้มันยังไม่ค่อยโฟกัสเลยผมนี่หน้าตาก็อดซิลล่านะ นี่ สวยนะ ใช้ได้อะใช้ได้ผมชอบนะ ฟันแหลมๆอย่างเงี้ยผมชอบนะ มันให้อารมณ์เหมือนไดโนเสาร์อะไรดีๆผมชอบนะอย่างเงี้ย ก็อดซิลล่ามีฟันนี่ผมชอบนะเพราะว่า ก็อดซิลล่ายุคเฮเซมันก็มีฟันแหลมๆอย่างเงี้ยผมนะ เนี่ย ผมก็ชอบนะผมชอบนะเนี่ย มันดูสวยดีอ่ะ ผมชอบอ่ะ เท่นะผม คือโอเคเลยได้มาโอเคเลยผม ตอนได้มานี่คือหางอะไรมันจะหลุดง่ายหน่อยนะผม ฟองไม่ค่อยโฟกัสด้วยเนาะโอ้แต่ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะไม่ใช่สีดำแล้ว นี่ครับ เป็นงานจีนนะผมนะงานจีน เป็นงานจีนที่ดูสวยเลยแล้วก็คุ้มเงินด้วยเนี่ยมันคุ้มเงินด้วยเนี่ยมันเลยดูสวยนะผม <laughs> ได้มาราคาถูกนะ มันคุ้มเงินมันเลยดูสวยนะ ถ้าแพง800นี่ก็ไม่รู้จะดูสวยหรือเปล่านะผมเนาะ เอา800อ่ะผมจะซื้อหลายรอบแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อนะ เป็นงานจีนที่ดูแล้วโอ้โหเป็นคนเป็น ผมยังประทับใจไม่หายเลยนี่ผมเอามาเล่นบ่อยมากนะผมนะ คือมันได้ราคาถูกแล้วมันก็ได้มาสวยมันก็เลยเล่นบ่อยนะผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอามาเล่นบ่อยนะ เล่นบ่อยเลย ผมได้มาผมหยอดน้ำยาแก้หลวมก็เลยนะหางหลุดง่ายมากผมมือนะ ตอนนี้ก็ไม่หลุดแล้วนะผมเนาะ ก็หวังว่ามันคงจะไม่หลุดหน้ากล้องนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นที่นอนนะผมเนาะที่นอนนี่ก็รีวิวที่นอนเลยที่นอนนี่คือเป็นที่นอนที่ ผมยังอยู่ป.1 ได้ผมหรืออยู่อนุบาลเนี่ยผมนะ มันก็ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้นะผมนะเนี่ยที่นอนตั้งแต่ผมนอนตั้งแต่ป.1 อ่ะตอนนี้ผมที่ผมอายุ จะไปทหารแล้ว20แล้วผมเนาะจะ21แล้วล่ะก็คือ ผม <laughs> มันยังอยู่กับผมอ่ะตอนเนี้ยครับผมเนาะสภาพที่นอนก็ยังดีอยู่เลยนะผมเนาะ รีวิวที่นอนด้วย ดีจังเลยวะ รีวิวของเล่นแถมที่นอนนะผมนะ <laughs> โคตรติงตังเลยผม เป็นยาอ่อนจริงๆนะครับนะ มาดูจุดขยับผมไม่พูดมาทำเพลงนะจุดขยับเนาะ จุดขยับก็ หัวก้มนะผม ก้มได้ไม่ค่อยเยอะนะมันเป็นสัตว์ประหลาดอะนะเงยได้ประมาณนี้นะก็เงยได้เยอะอยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับคอ มันเงยได้เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือว่าเยอะนะ ไม่ได้ขี้เหร่นะผม ปื้มอ่ะคือได้มาแล้วปื้มอ่ะแต่ได้มานานทำนานได้มานานแล้วล่ะสักพักก็ใหญ่ใหญ่แล้วคือได้มาหลายเดือนแล้วแหละนะพูดคำนี้เลย แต่เพิ่งเอามารีวิวนี่แหละ แล้วก็เล่นบ่อยด้วย ผมเงยได้ประมาณนี้นะโอเคนะผมมันไปทั้งคอเลยนะผม เพราะว่าคอเป็นข้อต่อนะนี่ เป็นข้อต่อมันจะดูโบนะก็แค่ยัดเข้าไปนะผม งานจีน ก็ดูใช้ได้นะผมใช้ได้ หันซ้ายหันขวาได้ประมาณนี้นะผมนี่ หันซ้ายหันขวา นี่หันซ้ายหันขวานะผม นี่กดให้ดูแบบจะๆเลยนะผม ซ้ายหันขวานะถ้าก็ไม่โฟกัสขออภัยนะ ผมไม่หมดปัญญานะผมเนาะ หัวหมุนได้ไหม หมุนได้ประมาณนี้ครับผมนะ มันติดอ่ะ เนี่ยมันติดคอมันเองนะผมนะหมุนได้ประมาณนี้ก็คือโอเคแล้วแหละคุณจะให้มันกับหัวกับหางนั่นไงนะ เป็นสัตว์ประหลาดนะสัตว์ประหลาดก็ซิลล่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วมันเดินเต้นเตะแล้วก็สู้กันนะผม มันจะไป Rider Kick อะไรก็ไม่ได้นะผมมันไม่ใช่พวกมาไรเดอร์นะผมนะ ก็ซิลล่า Rider Kick นะ มันก็ได้ประมาณนี้ผมนะ แล้วก็มาดูช่วง ตัวนะผมตัวขยับแทบไม่ได้เลยผม ผมไม่มีงานแท้นะไม่ต้องถามว่าทำได้ไหมผมไม่มีงานแท้นะผมไม่รู้นะนี่ ตัวขยับแทบไม่ค่อยได้นะผมนั่น ก้มเงยตัวก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยผมเนี่ยประมาณนี้เห็นปะ เอาว่าเท่าที่เห็นแล้วกันเนาะผมนะ แขนนะผมแขน กล้องเบลอร์บ่อยผมขออภัยเลยนะ ผมไม่รู้จะทำไงจริง แขนหมุนได้นะผมหมุนได้รอบอะ หมุนได้รอบจนมันหลุดออกมาเลยผมนะ หมุนหมุนหมุนจนถอดได้อะนะ ข้อศอกนะผมข้อศอกมันศอกหมุน ข้อศอกได้เยอะนะเนี่ย ข้อศอกนะเนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้มือมันนี่หมุนได้นะ ขึ้นลงได้ประมาณนี้เอง เห็นไหมฮะ ขึ้นลงได้ประมาณนี้นะ โอ้ยโดนกล้องว่ะ เดี๋ยวมานี้ครับผมโอเค นี่ตรงนี้ก็หมุนได้หมุนได้หลายจุดอะมันหมุนได้เยอะครับผม นะแต่อาจจะขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็มันมีจุดเจาะข้อต่อมันเยอะมากข้อต่อมันเยอะมาก ดูคอก็ไปรอ3แล้วอะ1 2 3นะผม คอลุงหัววะพูดผิดวะ แล้วก็มีตรงนี้4นะผมนะ1 2 3 4จันหัวนะผม1 2 3 4อ่ะ คือข้อต่อมันทำมาเยอะครับผม ดีอะราคาผมก็ได้มาโอเคมากๆอะผมโอเคผมดีใจมากตอนได้มาครับผม ได้มามันโอเคแต่ถึงมันจะหลุดง่ายก็เถอะ นะนี่หยอดน้ำลายแค่หลวมไปบ้างแล้วหยอดน้ำแค่หลวมไปแล้วนะผมแค่หยอดแค่ครั้งเดียวนะผมนะไม่ได้หยอดอีกเลย ก็เล่นจนถึงทุกวันเนี้ยเนาะ ขยับได้สองข้างนะผม นี่นะท้องก็จะมี เหมือนขี้เกียจนะสวยนะ ส่วนตัวผมชอบนะผมนะ เนี่ยฟันแหลมนี้ผมชอบนะมันแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนเนาะ คนบางคนก็ไม่ชอบก็ได้แต่ผมชอบอะผมชอบมันคือตัวผมอะผมซื้อมานะผม <laughs> ผมก็พูดตรงผมตามตรงอะชอบก็บอกว่าชอบผม ตีขาหมุนได้ประมาณนี้ผมนะ หมุนได้รอบอะโอเคครับผม เข่าได้ไม่ค่อยเยอะนะผมเนี่ย เข่า เดี๋ยว เข่างอได้ประมาณนี้ครับผม ถือว่างอได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะ คุณจะให้มันเป็นท่าไรเดอร์คิกก็ไม่ได้นะผมเนาะ มันเป็นสัตว์ประหลาดอะเนาะมันก็เดินตั้งแต่แตะนะผม เนี่ยเขาต่อขาก็มีแบบเยอะเนี่ย ตีนนะผมตีนมันหมุนได้หมุนไปทั้งข้อเลยนะหมุนไปทั้งข้อนะผม <laughs> ตีนหมุนได้ขึ้นลงได้ไหมตีนก็เนี่ยขึ้นลงได้ประมาณนี้ผม ถ้าผมถ่ายไม่ถนัดผมขออภัยนะ เนี่ยผมตีนมันขยับได้ขึ้นลงได้ประมาณนี้นะ โอเคดูประมาณนี้นะ ข้อต่อหางก็งอได้ประมาณนี้แล้วผมเนี่ย งอได้เยอะนะ คืองอได้เยอะเลยอะฝั่งซ้ายฝั่งขวาแปลว่าไม่ใช่งอคือมันเป็นข้อต่ออย่างเงี้ยครับผมนะอุ้ยหลุดเลย ข้อต่อตรงนี้หลุดบ่อยนะผม หลุดบ่อย มีอยู่ตรงเดียวที่หลุดบ่อย ครับผมโอเคนะ น่าจะโอเคมั้ง ไม่รู้กล้องโฟกัสบ้างเปล่า มองยากนะ ถ้าเป็นสีดำนี่รู้สึกจะมองไม่เห็นตัวเลยนะผมเพราะตัวเนี่ยตัวมันดำปี่เลยนะผมนะตัวมันดำปี่เลยนะ ทั้งตัวดำดำเกือบหมดทุกจุดอะดำหมดทุกจุดอะยกเว้นฟันนะผมกับตาแค่นั้นเองที่ไม่ดำนะผมแล้วก็ปากลิ้นนะ ฟันมันก็ปากนี่ว่ะผมก็มัวไปนะ โอเคครับข้อต่อหางนี่คือแบบ ข้อต่อเยอะมากอ่ะเนี่ย ข้อต่อไม่รู้กี่ข้อต่อเลย โอ้โหถ้าผมจะไม่ผิดผมนับได้ประมาณ20กว่านะ ผมเคยนับนานแล้วล่ะประมาณ20กว่านะผมจะไม่นับให้ดูนะผม เพราะว่ามันยังไงอ่ะเดี๋ยวผมนับให้ดูดีกว่าวะ ข้อต่อหางตั้งแต่ตรงนี้เลยนะผมตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19แล้วก็9แล้วก็ เดี๋ยวเราหาข้อต่อ9แล้วก็20 21 21มีประมาณ21นะผมนะ21นะ ไอหางนี่หลุดบ่อยจังเลยนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียส หลุดบ่อยช่างมันนะ ได้มาราคาถูกอ่ะเป็นงานจีนนะ ก็ถือว่าสวยอ่ะใช้ได้ แท้ก็น่าจะราคาอยู่ที่ 3,000 นะผมนะ 3,000 ถึง 2,000 นะผม 2,000 ก็กว่าตอนนี้น่าราคาน่าจะตกแล้วมั้งผมไม่รู้นะไม่ทราบนะไปหาข้อมูลเอาเองนะผมเนาะ แต่เมื่อก่อนมันอยู่ 2-3 พันนี่แหละเนาะ งานจีนก็800กว่านะลองดูใน Shopee เอาได้นะผมนะ แต่ผมได้มา300ก็คือโอเคนะ ในเฟซเยอะแยะนะประมาณ450ก็มีนะผมเนาะอย่างนี้นะ เป็นตัวทั้งมีตัวที่มีสีฟ้าก็มีเนาะงานจีนเนาะ เป็นสีฟ้าหมดเลยอะนะสีฟ้าด้านหลังเป็นสีฟ้าอะไรตาเป็นสีฟ้านะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะเนี่ยผมชอบแบบสีดำๆอย่างนี้มากกว่าผมไม่ชอบอะไรที่มันเติมแต่งนะผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบแบบนี้นะชอบแบบนี้นะผมจะซื้อหลายรอบแล้วแต่ผมก็ไม่เคยซื้อผมจะซื้อมาหลายปีแล้วนะแต่ผมไม่ได้ซื้อนะ ประมาณนั้นอ่ะคือ ผมไม่ได้ซื้อสักทีสุดท้ายก็ได้ซื้อเพราะได้ราคามาถูกเจอราคาถูกพอดีนะผมเนาะ เป็นของเล่นที่โอเคอ่ะเล่นแล้วซื้อเงินอ่ะคุ้มเงินผมเลยอ่ะเนาะ คือถามขายไหมไม่ขายนะผมนะซื้อราคาถูกนะ นี่ ได้มาราคาถูกนะผมเนาะ เราไปหาซื้อกันเอานะผมเนาะ ถ้าตอนเด็กๆนี่ผมได้ของเล่นแบบนี้นะผมคง กระโดดโลดเต้นตายเลยผมนะ เมื่อก่อนผมเคยซื้อเลยไอ้คล้ายๆเหมือนงานซอฟอะเนาะ เด็กๆตัวละ50 บาทอย่างนั้นน่ะตัวนิดเดียวนะผมเนาะ ตัวนิดเดียว แค่นั้นผมก็เล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดตอนนี้เด็กผมได้ไปอย่างนี้นะคือผมคงปี๊ดแตกแน่นอนน่าจะปี๊ดแตกแน่นอนนะผม <laughs> ดีใจตายอะไรประมาณนั้นนะผม เดี๋ยวผมมัดให้ดูนะว่าขนาดเท่าไหร่นะผมเนาะ ขนาดเนาะ ถ้าไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงผมขออภัยนะผมเนาะ เพราะว่าปากผมไม่ค่อยได้ใกล้ไมค์นะผมเนาะ มาดูความยาวนะผม ความยาวตรงนี้จากหัวนะผม ผมวัดให้ดูจาก นี่นะ สุดปลายหางถึงหัวนะผมประมาณนี้นะ เดี๋ยว แขนลบก่อน ก็ประมาณอยู่ที่28นะผม28เซนนะ ประมาณ28เซนนะประมาณ28เซน ความสูงอยู่ที่ผมตัวตั้งเนี่ยนั่งนี่นะมันจะได้แบบ ชัดเจนนะผม ประมาณอยู่ที่15นะผม15เซนนะผมประมาณ15เซนนะความสูงเนาะ ความสูงประมาณ15เซนนะผมโอเค ความสูงประมาณ15เซนนะ โอเคครับผมประมาณ15เซน ต่อไปมาดูไอ้นี่นะผม เปลี่ยนปากเปลี่ยนยังไงนะผมถอดตรงนี้ออกครับผม หน้าปากมันออกมาเดี๋ยวคือเห็นหน้ามันชัดๆนะผม ตามันโอเคนะเนี่ย ตามันโอเคเลยผมไม่มีสีมันแบบ ไอตาข้างนี้มันอยู่ไหนวะ คือมองไม่เห็นเลยคือแสงมันไม่เข้าหรือไงไม่รู้ผมนะ แต่คุณมองดีๆคุณจะมองเห็นนะ แต่แสงมันเหมือนแสงมองในตาเปล่าผมว่าผมมองเห็นนะ แต่ถ้าเกิดมองผ่านกล้องผมไม่เห็นเลยว่าตามันอยู่ไหนเนาะ นะ ถ้ามองนี้พอจะเห็นที่ขาวไหมครับเนี่ย ตรงตามันเบลอว่ะผมไม่รู้จะทำยังไงนะ หมดปัญญาจริงไม่รู้จะทำไงนะ มันจะมองเห็นที่ขาวอยู่เนาะ ช่างมัน เปลี่ยนปากกันนะผม ถอดออกมาเลยครับผม ผมจะถอดปากก่อนนะ โอ้ยแน่นว่ะ ได้มาคือแน่นมากครับผมเนาะ ตรงปากเหมือนเขาไม่เคยถอดเลยอะ ถอดออกมาละแต่ผมถอดเปลี่ยนหลายรอบแล้วนะ เรียบร้อยใส่ละตอนแรกมันใส่ยากนะผม ผมถอดเปลี่ยนจนแบบ เนี่ยคือใส่อยู่เลยนะ อยู่เลยครับผมเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย คือแบบอยู่เลยนะเนี่ย เนี่ย โคตรอะตอมบินเนสใส่กล้องนะ แม่โคตรเท่นะผม อย่างเท่นะเนี่ยชูขึ้นฟ้านะ ชูขึ้นฟ้า <laughs> อยู่บ้างไม่อยู่บ้างครับผมมันต้องนั่งอ่ะคือมันต้องยืนอ่ะ ยืนมันก็ได้อยู่มั้ง ยืนถ้าตั้งดีๆมันอยู่นะผมประมาณเนี้ย มันอยู่นะมันอยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันอยู่นะโอเคนะแข็งแรงนะโอเคเลย ชอบนะชอบโอเค ถอดปากออกครับผมเสียปากเดิมมันนะวิธีเปลี่ยนเป็นบอลจอยนะผมถอดเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวกล้องเห็นไหมวะ เดี๋ยวผมปรับแสง ในการตัดต่อเอานะผมให้มันสว่างกว่านี้นะมันมืดนะ แล้วมันก็ดึกแล้วนะแสงข้างนอกมันไม่เข้ามันมีแต่แสงไฟนะผมและแสงไฟผมไม่ใช่ LED นะมันก็เลยแบบไฟธรรมดามันเป็นไฟธรรมดา หลอดละ70กว่าบาทอะประมาณ70 75มั้งผมหรือ70ไปเนี่ย นะหลอดไฟหลอดเล็กๆอะ หลอดเล็กๆติดโคมไฟอย่างเงี้ยในห้องผมมันเล็กนะโอเคครับผม นี่ปากมันก็เป็นดาวจ้อยนะ ปากที่ใส่เปียกมันนะเดี๋ยวเบอร์ว่ะ ขออภัยมาเบอร์ผม เนี่ย ข้างในก็จะมีแบบรูนะผม โฟกัสเนี่ยเห็นไหมเห็นรูไหมฮะเนี่ย คงจะเห็นเนาะคงจะเห็น ไม่เห็นจะทำไงแล้วมันมืดอ่ะ ใส่เข้าไปถอดใส่ง่ายๆ อ้าวใส่ง่ายๆเพิ่งชมเมื่อกี้หลุดแล้ว เดี๋ยว นั่นเลยนะ เพิ่งชมเมื่อกี้ก็หลุดโชว์เลย เรียบร้อยปะเรียบร้อยครับผมเนี่ย ปากอ้าได้เยอะอยู่นะดูอ้าปากเนี่ย นี่ ปากอ้าได้เยอะอยู่นะ ว่าเล่นไปนี่นี่อ้างอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมฮะ โอ้โห อะไรโคตรเยอะเห็นไหมฮะ น่า สวยจริงจีจา ผมชอบ คิกิโตล่างานจีนก็สวยนะจะไปเปรียบเทียบก็ไม่ได้ทุกเลยดิ เพราะว่าตัวนี้มันได้มาราคาถูกแล้วมั้งคิโดล่ามันได้มาราคาแพงอะ ประมาณ 2,000 กับ 2,700 อะ คือเป็นงานจีนนะแต่ราคามันโคตรสูงนะผมเนาะอันนี้มันได้เป็นงานจีนเหมือนกันแต่มันได้ราคาถูกก็เลยมาเปรียบเทียบมันก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันดีกว่าไงเพราะว่าเรื่องราคาเนาะ คิโดล่าที่ผมเคยมีที่ผมมีอยู่อะมัน เป็นงานจีนมันแพงไปนะผมนะเดี๋ยวผมข้างหน้าผมเอามารีวิวให้ดูเนาะ จะพูดราคาทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ อันนู้น อันนี้ดูตัวนี้ไปก่อนนะ คือสวยนะนี่ สวยนะ ใช้ได้ ใช้ได้ บางคนบอกจะไปอวยงานจีนอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าก็ผมก็พูดความรู้สึกตอนที่ผมได้มานะผม ก็พูดแบบพูดตรงๆอ่ะอะไรพูดตรงๆอ่ะ นะ รู้สึกชอบก็ชมนะผมไม่ชอบก็ไม่ชมนะอะไรประมาณนี้ คือได้มามันมีปัญหาเรื่องหลุดอย่างเดียวนะไม่มีปัญหาอะไรเลยนอกจากผมนะ ตัวนี้ มันแล้วแต่คนชอบอะผมงบน้อยอะผมก็ซื้ออย่างเงี้ยผมพอใจก็ผมก็ซื้ออย่างเงี้ยคือว่าผมก็เสียเงินไปเหมือนกันนะผมเนาะ กับการซื้อเนาะจะแท้อะไรก็ช่างนะ ก็คือผมได้มาผมเป็นคนไม่ค่อยมีเงินนะ ก็คืออะไรแตะได้ผมก็แตะอะไรประมาณนั้นนะผมเนาะผมก็เป็นคนที่ชอบของเล่นเหมือนกันอะไรประมาณนี้แตะได้ก็แตะแพงไปก็ไม่เอาไม่เอานะผมไม่บ้าบิ่นนะประมาณนั้น ไหวก็ซื้อไม่ไหวก็ซื้อขนาดงานจีนราคา800ผมยังคิดหลายรอบจะซื้อดีไหมนะซื้อมาเลยดีนะมันไปเล็งของเล่นอย่างอื่นด้วยไงผมว่า800มันก็ซื้อของเล่นอย่างอื่นได้เยอะนะผม ก็คือถ้าไม่มีเงินก็ไม่ซื้อมีเงินก็ซื้ออะไรประมาณนี้ผมเนาะ งบทุนแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะผมเนาะ ฐานะแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะโอเคครับ นี่เป็นงานจีนผมแตะได้แล้วผมได้มาราคาถูกผมชื่นชอบผมก็เลยชมนะผมนะ มันก็สวยตามที่ผมคิดอะผมพอซื้อมาผมก็เอามาเล่นผมก็รู้สึกว่า มันก็สวยดีผมก็พูดตามความเป็นจริงนะผมนะ ตามความรู้สึกผมอะเนี่ยนะประมาณนี้นะผมนะ นี่ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะผมนะสำหรับก็อดซิลล่างานจีนใครอยากซื้อก็ลองหาซื้อได้นะผม มีราคา 450 น่าจะมีนะผมลองไปหาซื้อดูนะราคามันน่าจะตกแล้วนะผมนะ เนี่ย เราไปหาซื้อดูเนาะราคา 450 บอกเขาราคารวมส่งอะไรก็ว่าไปนะผมนะ ลองต่อเขาดูลองหาซื้อดูได้นะผมถ้าชอบนะ ถ้าอยากได้ดีๆสวยๆกว่านี้ก็ มันจะต้องมีรายละเอียดเรื่อง detail นะผมงานแท้งานจีนมาเปรียบกับเรื่อง detail อะไร detail รายละเอียด อะไรมันจะดีกว่าวัสดุมันจะดีกว่าอยู่แล้วนะงานแท้นะผมเนาะ ก็ไปคิดแล้วไปตัดสินเอาเองนะผมว่าจะซื้อของจะซื้องานแท้งานจีนนะผมเนาะโอเคครับ วันนี้ผมก็มาพูดประมาณนี้นะผมเนาะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ค่อยเอากระปากใกล้ไมค์เท่าไหร่นะ ก็ ดื้อมาก็สึกชอบนะโอเคเอามาเล่นบ่อยก็ มีประมาณนี้แล้วมั้งครับผมนะ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะบ๊ายบาย